ก็วันนี้ท่านทนายอัจฉริยะได้มาจะมายื่นหนังสือให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล การสอบสวนในคดีที่ เกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรับหนังสือไว้แล้วก็จะนำเสนอท่านผู้บัญชาการเพื่อพิจารณาและดำเนินการต่อไปครับ
จำคดีเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดพังงาเสียชีวิตคาห้องขัง ดี เอส ไอ ได้หรือไม่ เหตุเกิด สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายธวัชชัย อนุกูล อายุ หกสิบหก ปี เสียชีวิตในห้องขัง ดี เอส ไอ หลังถูกจับในข้อหาออกเอกสารมิชอบในเรื่องของการออกโฉนดที่ดินในจังหวัดภูเก็ต ขณะที่คดีกำลังจะถูกขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการ แต่ กุญแจตัวแรกกลับตาย
ตีสาม ได้รับโทรศัพท์จากพนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ ว่า พี่ชายผมป่วยไม่สบาย นะฮะอยู่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ เข้าไปก็ปรากฏว่าอยู่ในห้อง เอ่อ ผู้ผู้ป่วย หัวใจฉุกเฉินกับ ซี ซี ยู มาทางโรงพยาบาลเนี่ยเป็นการแจ้งว่าเป็นลม แต่แต่ปรากฏว่า พยาบาล ให้ไปสังเกตรอยที่คอว่ามีรอยแดง ในการเบิกความของพยาบาลที่เข้าไปรับ นะฮะ ที่จาก ดี เอส ไอ แจ้งว่าพี่ชายผมไม่มีชีพจรไม่มีการหายใจ ตั้งแต่เขาไปถึงแล้วเมื่อเวลา ฮะเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่ง เขาบอกว่าไม่มี ชีพจรไม่มีลมหายใจแล้ว อันนั้นบ่งบอกได้แล้วนะฮะว่าเสียชีวิตไปแล้ว
แปลว่าเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาล
ในในขณะนั้นผมยังไม่คิดยังไง เพราะว่า ยังเชื่อว่า อาจจะผูกคอตายตัวเองก็ได้
อาจจะผูกคอตายหนีความผิด
แต่มันมันผลปรากฏ เมื่อตอนสาย ใช่ไหมครับว่า เมื่อเอาศพลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยเจ้าพนักงานปกครองซึ่งไปเป็นกรรมการในการ ตรวจตรวจตรวจ ศพเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ มามาบอกให้ผมว่า ถ่ายรูปไว้ ตรงคอ เอาไว้ไปขึ้นศาล ช่วงนั้นนะเอะใจแล้วว่าเฮ้ นี่มันต้องขึ้นศาลก็แสดงว่าจะต้องเป็นคดีก็จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะมันมันมันผิดปกติที่ชัดก็คือ วันรุ่งขึ้น ที่อาจารย์หมอพรชัยนะฮะ ออกใบ ตรวจพิสูจน์มาเนี่ยไปใบชันสูตร จะเห็นชัดเลยตอนนี้ผม ผมเลยชัดเลย ว่ามันไม่ใช่ตายธรรมดาแล้ว คนผูกคอตายตับแตกไม่ได้
คนผูกคอตายตับแตกไม่ได้
ก็เลยรู้เลยว่าอันนี้มัน ไม่ธรรมดาแล้ว อันนี้เป็นเป็นเรื่องของ ถ้าภาษา กฎหมายเขาว่าผู้อื่นทำให้ตายแต่ภาษาผมก็เรียกว่าถูกฆ่าตาย
ญาติมั่นใจธวัชชัย ถูกฆ่าตาย
คำสั่งศาล ก็คือเชื่อนะฮะ เชื่อว่าการให้การของพยาน ผู้หนึ่งนะฮะก็คือท่านอาจารย์พลตำรวจตรี พรชัยนะฮะเป็นผู้บังคับการ นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งนิติเวชก็คือนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นเองนะฮะ เป็นที่น่าเชื่อถือได้ นะฮะ ว่า ถูกกระทำการโดยผู้อื่นทำให้ตาย
ถูกกระทำการโดยผู้อื่นทำให้ตาย
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือตำรวจนะฮะที่จะต้องตามหาบุคคลกระทำ ผู้ที่กระทำการ พูดง่ายๆนั่น ผมเองก็ชาวบ้านธรรมดาก็คือ ฆ่าพี่ชายผมนะฮะ แล้วก็ในสถานที่ราชการ แต่เมื่อวันที่สี่นะฮะหลังจากคำสั่งศาลออกมาแล้วเนี่ย ดี เอส ไอ ออกหนังสือมา ดี เอส ไอ มาปฏิเสธบอกว่า ดี เอส ไอ ไม่รู้เรื่อง ถามประชาชนคนไทยดิ เขาเชื่อไหม แต่ที่ผมออกมา ต่อสู้เรื่องนี้เพราะเนื่องจากอะไร พี่ชายผมทำความผิด ตามกฎหมายแล้วจะต้องขึ้นศาลนะฮะจะต้องเอ่อไปกระต่อสู้กันที่ศาล ไม่ใช่มาฆ่าเขา
ฆ่าธวัชชัยทำไม
เพราะว่า ดี เอส ไอ เป็นคนแถลงเองว่าหลังจาก หกโมงเย็น แล้วเนี่ย ไม่มีใครสามารถเข้าออก ดี เอส ไอ ได้ แล้ว อะไรที่ไหนล่ะมดก็เข้าไม่ได้ และไอ้ไอ้ตัวอะไรที่ไหนมันเข้าไปฆ่าพี่ชายผม ไอ้ตัวอะไรที่ไหนมันเข้าไปฆ่าพี่ชายผม